Are you ready? Pack it up, pack it in, let me begin. I came to win, battle me, that's a sin. Punks with the back up, punk, you better slack up. Try to play the role, you're the whole crew will wax up. Get up, stand up, come on.
อายุงาน20 25 24 25 ปี
ไปเมื่อไหร่
อีก7 ปี
7 ปี
ก็ขอให้พี่ติประสบความสำเร็จหลังจากเกษียณ ไม่ต้องอะไรมาก ไร้โรคภัย
คมมาอีก
ครับขอบคุณครับ
ว่าพี่อายุเท่าไหร่ ผมตอบเลยว่าพี่อายุ30แต่ว่าพี่ ตอบว่าผิด พี่อายุ40ผมไม่ตกใจเลยโอ้โหคนอะไรหล่อเกิน สู้
มา
ยังไงก็ขอให้พี่ติหล่อๆเลยด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเทียบกับใคร
เทียบกับผมเองนะ เอาให้จบให้จบ เอา พอแล้วก็ขอให้หล่อๆเลยด้วยครับผม
โอเค มึงเนี่ยทำงานลงเยอะ
ครับ ผมก็
ก็ขอขอบคุณพี่ติมากๆครับ แล้วก็ขอให้พี่ติมีสุขภาพที่แข็งแรง จน
จนไหน
จนถึงไหน
ไอเบียร์มึงก็บอกพี่ติว่าถ้ามาแก่งคอยมาพักที่พะเยารีสอร์ทได้นะครับ
เดี๋ยวพี่ติมาพักที่ รีสอร์ทผมนี่เดี๋ยว ผมจะ
ผมจะเพิ่มให้
ผมจะให้พี่ติจ่ายเต็มราคา แล้วก็ขอให้พี่ติเนี่ยอยู่ยันผมแต่งงานนะ
โอเค ยังไม่ถาม
อีก3 ปียังต่ำพี่
ทำไมอ่ะ
ตอนนี้ยังคุยอยู่พี่
นี่ฐานะอะไร
มีเปิดด้วยมีเปิดด้วย
มีแฟนแล้วเหรอเนี่ย ตายแล้ว แม่อยู่ดีใจมาก
นะ ชลบุรีพี่ ชลบุรี แค่ปากซอยเองพี่
สัมภาษณ์เรื่องอะไรกันเนี่ย
ขอให้พี่ติโชคดีครับ
สวัสดีทุกท่านครับ
อยู่แค่นั้นนะ
ผมก็ได้ร่วมงานกับพี่ติมา 35 ปีครับ
มาได้กี่เดือน
6 เดือนครับ
ฮะ
6 เดือน
6 เดือน เอาไปไปปล่อย
ถึงผมอาจจะไม่ได้วนพี่ได้สัก เท่าไหร่ แต่ผมก็ วนเยอะพี่ พี่ติก็ได้สอนงานผมค่อนข้างเยอะพี่ แล้วก็ให้แง่คิด ในการใช้ชีวิตต่างๆอย่างเงี้ย ค่อนข้างเยอะพี่ ยังไงก็ สุดท้ายนี้พี่ขอให้พี่ มีความสุขกับบั้นปลายชีวิตพี่ ครับ
ไม่ มันปลายชีวิตเลยเหรอ
มาก็ใจเลย
เพราะว่ามันเป็นช่วงบั้นปลายของอาชีพการทำงานพี่ แต่มันเป็น จุดเริ่มต้นของการใช้ชีวิตครอบครัวแบบว่าดูแลครอบครัวดูแลสุขภาพตัวเองอย่างนี้พี่ ต่อไปพี่สุดท้ายนี้ก็ ขอคุณอำนาจพระศรีรัตนตรัยและสิ่งทั้งหลายในสากลโลกพี่ ขอให้พี่ โชคดีมีชัยทั้งไปทั้งกลับนะพี่ หลับขอให้ได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินแสนนะพี่ ยังไงก็ขอบคุณพี่มาก
ถ้ามามุกนี้ก็ต้องมีใครจะ
ที่ได้มอบความสุขให้กับพวกเราอินสเวนทุกคนนะพี่ ของทัพเราพี่ขอบคุณมากพี่
ผมในนามของหจก.รัศมีดาวนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ ครับกับผมในนามของหจก.รัศมีดาวนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ
ต่อไปนี้คำพูดได้เจ้าภาพที่รับผิดชอบไป
มาอยู่ตรงนี้ครับก็รู้สึกว่าตลอดเวลานะครับพี่ติคือพี่ชายแสนดีมาก คือครูบาอาจารย์ที่สอนพวกผมทุกอย่างนะครับหจก.เรามีวันนี้ได้เพราะพี่ตินะครับ เพราะพี่ติจะสอนน้องทุกอย่าง ต่อไปนี้ใครจะด่าผมนะครับ
ตอบนี้ใครด่าผม
ต่อไปนี้ใครจะมาด่าผมพี่ไม่อยู่แล้ว คำด่าของพี่ทุกอย่างนะครับคือเป็นคำสอนที่ดีที่สุดครับ ผมไม่เคยโกรธพี่ไม่เคยอะไรเลยต้องขอโทษด้วยบางครั้งที่น้องอาจจะ มีอารมณ์มีอะไรที่ว่าคุณที่ทำให้พี่แบบไม่สบายใจขอโทษครับต่อไปนี้ก็ขอดูพี่เดินทางในชีวิตพี่นะครับ มีประสบแต่สิ่งดีๆนะครับพี่ขอรับผู้กอง อามีน
ที่ครับที่สอนหลายอย่าง ก็ขอให้พี่ติมีความสุขมากๆครับ
โอเคอะไรอีก แม่งพูดเยอะมันจะน้อยนี่น้อยจริง คุยเยอะ
คุยไม่เก่ง
เอาเหรอพูดเลยมาโอเค แม่วันต้องจับไม้ถึง เอา
แซวแซวคนอื่นเก่ง
จับไม้
ก็
จับไม้สนุกเลย
พี่ติก็เป็น ทั้งพี่แล้วก็เป็นทั้งเพื่อนครับผม
เหมือนลามปาม
ไอ้บอลบอกว่าไงเพื่อน
ต้องเรียกพ่อ พี่ติเข้าพ่อแล้ว
ก็ขอให้พี่ติก็ สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ ใช้ชีวิต ในยามเกษียณ ให้มีความสุขครับผมขอบคุณครับ
หมายความไม่รู้
มึงก็บอกเลยมึงก็บอกเลย
ขอบคุณครับ teacher สำหรับ เราต้องไม่เรียกพี่ต้องเรียกอาจารย์ติ ต้องเรียกอาจารย์ติเพราะว่าพี่ติชอบสอน ผมไม่มีอะไรพี่ก็ ขอให้พี่แข็งแรงแล้วก็ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขหลังจากนี้ครับ
ได้
ครับ
ผมเป็นคนจริงไม่
ผมทำงาน พี่ติ นะครับเข้ามาก็เจอพี่ติ นะครับ28 ปี ผมทำงานมากับพี่ติก็ได้ความรู้นะครับ ในเรื่องสายงาน ในเรื่องของเป็นช่างนะครับเพราะผมจบมาก็ได้ที่นี่ที่แรกผมทำที่แรกเลยไม่ได้ไปไหนเลย ก็ ทำงานที่แรก28 ปีก็เจอพี่ตินะครับเด็กใหม่มาแล้วอย่างที่ผมบอก ก็เจอพี่ติเพราะพี่ติเป็นคนที่อัธยาศัยดีเป็นคน friendly นะครับ มีความสนุกนะครับเราเป็นมีความเป็นกันเองนะครับ และอีกอย่างคือแกให้ความช่วยเหลือ ให้คำแนะนำ ตลอดทั้งเรื่องงานเรื่อง ครอบครัวเรื่อง สิ่งต่างๆในการดำเนินชีวิต อันนี้ทุกคนก็พูดผมก็ได้ประสบนะครับ แล้วก็
อันนี้ของใคร
ทั้งเรื่อง การช่วยเหลือ ภายนอกพี่ติก็ช่วยแนะนำ เรื่องในครอบครัว เรื่องงานเทคนิคต่างๆพี่ติมีหมดนะ ถ้าทุกคนไม่รู้นี่ราชาครีมตัดนะเนี่ยแกเนี่ย สุดยอด ราชาครีมตัดนะว่าไงแกใช้ครีมตัด ได้เก่งมาก สามารถที่จะทำได้หลายอย่างไม่รู้ใครเจอจบ เรื่องถอดน็อตเรื่องอะไรนี่ skimmer โอ้โหสุดยอด เครื่องมือไม่มีแต่แกสามารถพลิกแพลงได้นี่เป็นเทคนิคที่ดีสำหรับพี่ติผมยอมรับเลยเรื่องนี้ผมได้ skill เรื่องนี้มา ขอบคุณมากเรื่องนี้ของพี่ติและก็ใช้อยู่ตลอดนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการดำเนินชีวิต ในเรื่องของการทำงานเรื่อง แม้มาเรื่ององค์กรพี่ติจะให้คำแนะนำในเรื่ององค์กรลูกจ้างสภาพในการแนะนำว่าอะไรยังไงอันนี้ขอพูดนิดนึงเพราะว่าเราเป็นลูกจ้างนะครับ ก็เป็นเรื่องที่คำแนะนำของพี่ให้ ผม ดำเนินการแล้วบริหารจัดการให้มัน จัดการไปได้นะครับ ในเรื่อง หลังเกษียณนะครับพี่ติดำเนินชีวิตถึงหลังเกษียณแล้วนี่ก็ เรื่องสุขภาพนะครับมีความห่วงเมื่อก่อนพี่ติก็ นะครับใช้ชีวิตมาเยอะผมห่วงนะพี่ติขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับออกกำลังกายพักผ่อนรีแลกซ์ใช้ชีวิตนะครับอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็สิ่งที่พี่ติชอบนะครับหลายๆเรื่องครับพี่ติก็ ดำเนินในสิ่งที่ชอบเต็มที่แล้ว สุดท้าย ขอ ดล บันดาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่พี่ติเคารพนับถือนะครับขอให้ปกป้องคุ้มครองดูแลพี่ติครอบครัวตลอดไป นะครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
โอเคขอบคุณมากนะ ขอบคุณมากขอบคุณมาก
นานแล้วเพราะว่า โดน กูจะพูดไปมันเยอะ เข้าเยอะ ขอจบแค่นี้แล้วกันเนาะ โดนไล่ฟันโดนไล่โอ้โหไอ้ส้นตีนเลย มันเป็นอะไรที่แบบโคตรเยอะ ผู้หญิงไล่ฟันด้วยนะ ไอ้เวล ก็ไปเที่ยวกันน่ะไปเที่ยวในเมืองตั้งแต่ ไอ้ถนนเส้นนั้นน่ะเส้นที่เข้าโรงงานเป็นหินแห่ เข้าใจหินแห่ป่ะ
แปลด้วยแปลด้วยพี่
เป็นลูกรังไงลาดยางเลย ผ่านไปมอเตอร์ไซค์คันเดียวซ้อนสามไอ้นกยักษ์ มีนกยักษ์เขาเคยอยู่แผนกเราแต่พวกแกไม่รู้หรอก โอ้โหโคตรเยอะเลย
บูกันมา
พี่ให้คุยไปคำเดียวแม่งโอ้โหแม่งไล่ฟันกูโอ้โห
เกือบตาย
เกือบตาย
นั่นจอดวันนั้นตายห่า
วนรถวนอ่ะอยู่ในหลังนี้วนไปวนมา
พี่ทำอะไรครับ
นะ ไม่ได้ทำอะไรเขาเลยกูนั่งกลางกูไม่ได้คุย
ไอ้หมายตายห่า
กูนั่งกลางกูปลอดภัย
เขาจะมาเล่าว่าปลอดภัยใช่ไหม
ไอ้กี่เป็นคนขับ โอ้ ตอนเข้าโค้งเว้ยขาทุกคนแม่งลงพร้อมกันเลย
สามขามันต้องขามาไอ้เหี้ยปั๊บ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 
โอ้โหเยอะ โอเค ขี้เกียจเล่ามันยาวมากมีเรื่องราวที่แบบโอ้โห
เรื่องนี้ฟังบ่อย
สุด ก็โอเคก็ขอให้เพื่อน นะ
มา
มีชีวิต
ขอบใจมากโทนมึงอะ
โอเค
รีวิวมานานโอเค
โอเคโอเค
โอเค
เข้าใจนะ
ครับ
เอาที่โลกเกินพี่หรือว่า ทำที่เที่ยวไหม ขอบคุณเลย
เฮ้ยไม่เป็นไร
แม่งรักพี่จริง
เออ ไม่เป็นไร
มาปรึกษาผม
ไม่เอ็มจำไว้เดี๋ยวเราต้องโต จำไว้จำประสบการณ์วันนี้ไว้เดี๋ยวเราต้องโตใช่
ขอให้พี่โชคดีแล้วก็มีสุขภาพดี
ขอบคุณมาก
ครับพี่ครับ
เช่นเดียวกันมึงกับแฟนอ่ะเช่นเดียวกันมา มา โอเค แข็งแรงแข็งแรงเว้ย สุขภาพดีเลย
ผมไม่มีอะไรจะพูดครับ หลังจากนี้ไปขอให้พี่เดินเส้นทางของที่พี่ชอบแล้วพี่ขอให้พี่มีความสุขขอให้พี่โชคดีขอให้พี่โชคดีตลอดชีวิตของพี่นะ
เอาฝั่งนู้นเลยฝั่งนู้นเลยฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ก็ได้สลับ กับ พี่ติแล้วก็พี่ๆคนที่เก่าๆที่เคยอยู่ร่วมกันครับพี่ติก็สอนงาน เราก็ได้เรียนรู้ แล้วก็นำมาใช้จนถึงทุกวันนี้ จะบอกว่าแกเนี่ยก็เป็นคนบ้านเดียวกันก็คือ แกก็เกิดที่สะพานหินผมก็เกิดบางนาก็คือพิจิตรเหมือนกันแต่ก็แกมาอยู่ลพบุรี ก็คือเหมือนจะสนิทกัน มีอะไรก็จะปรึกษาแก เพราะแกเนี่ยความรู้รอบตัวเยอะมาก ไม่ว่าจะเรื่องด้านสุขภาพหรือว่าด้านกฎหมายด้านอะไรก็จะคุยกันบ่อยๆปรึกษากันอะไรครับแล้วก็ได้ความรู้แชร์กัน ก็ หลังเกษียณนะครับก็ขอให้พี่ติ ไปใช้ชีวิตที่เป็นอิสระหลุดจากชีวิตการทำงานโดยปกติก็คือไม่ต้องตื่นเช้าทุกวัน ทุกวันนี้นะ ก็คือเราสามารถที่จะไปทำอะไรที่มันอิสระสำหรับตัวเองได้นะครับ
ขอบใจมากเต้ย
ผมก็ขอให้ ชีวิตหลังเกษียณนะครับขอให้มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีชีวิตที่ก้าวหน้าแล้วก็เจริญยิ่งขึ้นไปครับขอบคุณมากครับ
ได้ขอบคุณมาก Thank you เว้ย น้องที่ดีมาก
ก็คือมีเล่นกันบ้างแล้วก็ ขอบคุณพี่แล้วนะครับที่ คอยช่วยเหลือคอยสั่งสอนคอยนู่นนี่นั่น ถ้าผมล่วงเกินอะไรไปก็ ขอโทษพี่ด้วย แล้วก็ ขอให้ชีวิตหลังเกษียณติ
โอเคขอบใจมาก
มีความสุขครับ ครับ
32 ปีกว่าๆใช่พี่อยู่ไทยอคริลิคไฟเบอร์ มันเป็นอะไรที่ หล่อหลอมกันขึ้นมา ให้เป็น instrument เนี่ย ต่อให้ไปหาที่อื่นนะ มันก็หาไม่ได้หรอก น้องๆที่ทำงานร่วมกัน แล้วมีนิสัยลักษณะเนี้ย หายากมาก เพราะทุกคนนะ ส่วนใหญ่แล้วอะ อีโก้จะสูง โดยเฉพาะแผนก instrument พวกเด็กเด็กพวกเรียนอิเล็กทรอนิกส์หรือไฟฟ้าเนี่ยอีโก้เขาจะสูงมาก แต่พวกเราเนี่ย มันลดอีโก้กันได้แล้วมาคุยกันนะ
ดูวงจรบ่อย
ทำงานอย่างเงี้ยมันมีความรู้สึกว่ามันเป็นพี่น้องกันนะ เราไม่รู้สึกเลยว่าบางครั้งอ่ะมึงพูดกูกับกูแรงเกินไป มึงพูดกับกูเบาเกินไป ไม่รู้สึกโกรธ ถึงโกรธวันนี้อาทิตย์หน้ากูก็หายโกรธ บางครั้งอะนะ พี่ยังรู้สึกเลยว่า เฮ้ยพวกมึงมีความรู้สึกว่า พวกเองเนี่ย มีความอดทนสูงว่ะ ในเรื่องการทำงานเพราะบางครั้งอ่ะเรารู้สึกว่าเราไม่ได้รับความเป็นธรรมบ้าง หรือว่า งานที่เราไปทำอ่ะเราโดนกระแทกกลับเข้ามาอย่างเช่น ในไลน์เขาก็จะด่าว่าเรามาอย่างเงี้ย เราก็ยังเก็บ แล้วก็ ปลดปล่อยออกไปได้ ความรู้สึกอย่างเงี้ย มันเป็นความรู้สึกที่เหมือน ทุกคนมีความรู้สึกว่า มันทนได้อะ การเดินทางอ่ะ ของผมเองอ่ะมาถึงวันนี้ ถามว่า ผมอยากไปไหม มันเหมือนโดนชักปลั๊กอ่ะ ทุกอย่าง มันดับออกไปหมดเลย ทั้งที่ตื่นเช้ามาต้องเจอพวกเรา เราต้องคุยกันอ่ะ แต่วันนึงมันโดนชักปลั๊กออกไปอ่ะมันมีความรู้สึกว่ามันเฟลในตัวเอง
เจอไม่ตีในแก่งคอยอีกประมาณ4-5 นาที มาส่งลูก
เนี่ยมันถามว่าแย่ไหมความรู้สึกแย่นะ ไม่ใช่ไม่แย่ จะไปเจออย่างเงี้ยที่ได้ที่ไหนอ่ะ มันไม่มีแล้วนะ ใช่ไหมนอกจากร้านในพิธี ใช่ไหมก็อยากจะไปหา
ไม่ถ้าไปร้านมันดึกไง
ใช่
พี่ก็ไม่ค่อยกลับหัวค่ำไง
พี่ก็มาทำงานกับพี่แมวก็ได้
เหรอเอ้ยแมววันนั้นไอ้แมวมันถามแมวถ้าเป็น กูมาทำงานกับมึงได้ไหมเขาบอกจะให้กู390 ทั้งนั้นที่มันละ450มันกวนตีนไหมล่ะ มันกวนตีนจริงๆนะ ใช่
พี่ต้องเรียนรู้กับพี่แมวนะ
แมวเนี่ยมันกวนตีนมันก็อยู่ได้ คือคนเราคบกันอ่ะมันจะเป็นทั้ง perfect ทั้งหมด มันเป็นสีสันไฮไลท์ก็ได้ ในการอยู่ในกลุ่ม มันไม่มีอะไรมันไม่จำเป็นต้องมึงดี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 หมดทุกคนไม่ใช่ ไปหาที่อื่นเลยถ้าหาเพื่อนอย่างเงี้ย มึงต้องมี fail มั่งเสียมั่งโลมั่ง มันต้องมาผสมกันแต่อย่าบ่อยแค่นั้นแหละแต่แมวมันบ่อยเกินไป ง้างมือก็ตบมันไม่ลงจริง เอาจริงนะสภาพมันอะไม่ไปทำอะไรมันล่ะ ทุกคนชูมือได้10 นิ้วไอ้แมวชูได้กี่นิ้วอ่ะ เราก็เห็นใจมันด้วยบางทีอ่ะเราก็มองข้ามบ้างเพียงแค่เตือนมันเฉยๆอ่ะวกกลับมาแผนกเหมือนเดิม รู้สึกเยอะนะ เพราะว่า30 ปีมัน32 ปี 9 เดือน ในนั้นเขียนไว้ มันมีความรู้สึกว่า หัวหน้าก็ดี เพื่อนร่วมงานก็ดี เนี่ยมันถึงเวลาแล้วไอ้กูอยากอยู่เนี่ยนานๆอ่ะเพราะที่มันผ่านมาน่ะกูก็เจออะไรบ้างก็ไม่รู้อ่ะแต่วันนี้กูจะเจอของดีกูกลับอยู่แป๊บเดียวอ่ะ เฮ้ยเองจำไว้นะเว้ย ถ้าเองไม่รักษากันไว้น่ะ มันจะกลับกลายเป็นทำให้พวกเองเนี่ยมีความรู้สึกหนักมาก ถ้ามันรักษากันได้ มันก็